ตุลาคม ปลายฝนต้นหนาว เสี่ยงสูง พายุเคลื่อนเข้า สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ 2 ตุลาคม 2566 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ เมื่อก้าวเข้าสู่เดือนใหม่ สภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราก็เริ่มเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง บางพื้นที่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง บางพื้นที่มีฝนลดลง ซ้ำยังเริ่มมีอากาศเย็นในช่วงเช้า แต่ในช่วงกลางวันยังคงมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว คลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาติดตามดูกันว่า ลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราตลอดเดือนตุลาคม จะมีแนวโน้มไปในทิศทางใด จากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาชี้ว่า ในเดือนตุลาคม 2566 จะเป็นช่วงเปลี่ยนจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาว ช่วงต้นและกลางเดือนบริเวณประเทศไทยตอนบน ลักษณะอากาศจะแปรปรวน โดยมีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ และมีอากาศเย็นในช่วงเช้าเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นฝนจะลดลง และจะมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า ส่วนบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกชุกหนาแน่น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น บางช่วงจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน เริ่มแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นระยะระยะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทย จะเริ่มเปลี่ยนเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมแทน นอกจากนี้จะได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนในบางช่วง โดยสรุปว่าเดือนนี้คาดว่าปริมาณฝนรวมทั่วทุกภาคจะน้อยกว่าค่าปกติประมาณ10%ส่วนอุณหภูมิเฉลี่ยจะสูงกว่าค่าปกติ โดยในช่วงเดือนตุลาคมมีข้อควรระวังว่ามักจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง หรือพายุหมุนเขตร้อน เคลื่อนตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง และมีโอกาสสูงจะเคลื่อนผ่านเข้าใกล้บริเวณประเทศไทย ซึ่งจะทำให้มีฝนตกชุกหนาแน่นเป็นวงกว้าง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน รวมถึงพ่อแม่พี่น้องชาวเรือ ติดตามพยากรณ์อากาศ และคำเตือนเรื่องพายุหมุนเขตร้อนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียด มาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีค่ะ ส่วนการอัปเดตล่าสุดพายุโซนร้อนโคอินุ คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่น มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ในระยะแรกไปทางตอนใต้ของเกาะไต้หวัน ประมาณวันที่ 5 ตุลาคม 2566 หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวตามแนวขอบชายฝั่งบริเวณประเทศจีนมาทางเกาะฮ่องกงและเกาะไหหลำคาดว่าจะอ่อนกำลังลงก่อนจะเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวตังเกียเนื่องจากตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่อิทธิพลจากประเทศจีนโดยมีเส้นไอโซบาร์ที่ 1010 1012 และ 1014 เรียงแบบถี่กระชั้นเข้าขวางกั้นไม่ให้พายุเคลื่อนตัวผ่านซ้ำยังตัดแข้งตัดขาดูดกลืนความชื้นไปบางส่วนจึงส่งผลทำให้พายุโคอินุอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วและจะสลายตัวในระยะถัดไปแต่อย่างไรก็ดีถึงแม้ว่าพายุโคอินุจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยส่งผลกระทบแบบเต็มๆแต่ก็ส่งผลกระทบทางอ้อมโดยระหว่างที่พายุโคอินุเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้จะส่งผลเหนี่ยวนำดึงดูดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นหอบนำความชื้นปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราซึ่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงดังกล่าวหลายพื้นที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในทุกภาคแต่อย่างไรก็ดีตามที่แอดมินได้เคยแจ้งเอาไว้แล้วว่าการคาดหมายลักษณะอากาศจากโมเดลในระยะไกลอาจมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากอาจมีปัจจัยอื่นใดใหม่ๆเข้ามาเสริมเช่นมวลอากาศเย็นอาจอ่อนกำลังลงและถอยร่นกลับไปก็จะส่งผลทำให้พายุเคลื่อนตัวมาถึงบริเวณประเทศเวียดนามได้มวลอากาศเย็นจึงถือเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญจะส่งผลต่อการเคลื่อนตัวและการทวีกำลังแรงขึ้นของพายุโคอินุจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องหากพบความชัดเจนหรือความเปลี่ยนแปลงไปจะรีบติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบก่อนล่วงหน้าส่วนลักษณะอากาศในวันนี้ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าร่องมรสุมกำลังอ่อนยังคงพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งโดยลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนและตากอุณหภูมิสูงสุด34 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิสูงสุด34 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิสูงสุด35องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด34องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด36องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิสูงสุด35องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด35องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 3 ถึง 11 ตุลาคม 2566 มีแนวโน้มว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าร่องมรสุมจะพาดผ่านในบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกบางช่วงจะพาดผ่านถึงบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนเข้าสู่ภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างตามแนวร่องมรสุม ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคมเป็นต้นไปส่วนหนึ่งจะเป็นอิทธิพลของพายุโคอินุที่เหนี่ยวนำดึงดูดทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นจากหลายเหตุปัจจัยดังกล่าวทางกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้คาดหมายลักษณะอากาศในช่วงวันที่ 3-11 ตุลาคม 2566 ว่าบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70-80 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทย มีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าว ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามเฝ้าระวัง ในช่วงวันที่ 3-11 ตุลาคม 2566 โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ที่มีแนวโน้มจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่ง ยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ลุ่ม พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่น้ำท่วมเป็นประจำ ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ บางพื้นที่อาจมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าร่วมด้วย ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง รวมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนน ในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากในขณะที่ฝนตก ทัศนวิสัยในการขับขี่ลดลง ถนนมักจะลื่น ส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ